สวัสดีครับหนูพุกใหญ่อุดรฟาร์ม ศูนย์ หก สี่ ศูนย์ สาม หก สอง แปด แปด ห้า นะครับ วันนี้นะครับมาบอกสามเคล็ดลับนะครับ เลี้ยงหนูยังไงให้ลูกดกนะครับ ลูกดกสมบูรณ์เลี้ยงอย่างไรนะครับผมมาตามกันมาเลยครับ นี่ครับผม นี่เห็นไหมครับ อันนี้นะครับให้ลูกอยู่ที่สิบสี่ตัวนะครับ ให้ลูกอยู่ที่สิบสี่ตัวนะครับ อ่านะครับ เห็นไหมครับ ให้ลูกอยู่ที่สิบสี่ตัวนะครับ มาเรามาดูคอกนี้ครับ หนูเดือน ครับ อ่าหนูเดือนนะครับ ดูครับ อันนี้ก็นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ อ่า อันดับที่หนึ่งนะครับ อาหารนะครับ อาหารสำคัญที่สุดนะครับ อาหารให้น้องหนูนะครับ ใช่ว่าจะให้แต่ข้าวโพดนะครับ ข้าวโพดข้าวเปลือกมันอ้อยอย่างเงี้ย ลดต้นทุนเกินไปก็ไม่ดีนะครับ เราต้องให้อาหารสำเร็จรูปเขาด้วยนะครับ อาหารเลือกที่โปรตีนนะครับ มีส่วนผสมเหมือนก็เหมือนคนนะครับ ให้อาหารต้องครบห้าหมู่นะครับ ให้อาหารต้องครบห้าหมู่นะครับ ลูกเขามาเวลาพ่อแม่ออกมาลูกเขาก็จะ โตไวนะครับ โตไวให้ลูกสมบูรณ์นะครับผม อันดับที่สอง นะครับ อันดับที่สองนะครับ บ่อเช่นกันนะครับ บ่อต้องสะอาดนะครับ บ่อต้องสะอาดนะครับ บ่อต้องสะอาดแบบนี้นะครับ บ่อเขาต้องสะอาดนะครับ นี่ ใช่นี่ครับ บ่อเขาต้องสะอาดนะครับ ทำไมบ่อถึงต้องสะอาด ถ้า บ่อไม่สะอาดนะครับ ในบ่อก็จะเกิดแก๊สเกิดอะไรนะครับ การให้อาหาร การกินการอยู่ การสิ่งแวดล้อมของเขาต้องสะอาดนะครับ หนูเขาก็จะสุขภาพดีนะครับ นี่ครับ หนูก็จะสุขภาพดีนะครับ แบบนี้นะครับ ให้ดูนะครับ หนูเขาก็จะโตสุขภาพดีแบบนี้นะครับ นี่นะครับ แบบนี้นะครับ สุขภาพดีนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ หนูเขาก็จะสุขภาพดีแข็งแรงอย่างนี้ครับ แข็งแรงโตไวนะครับผม นี่แบบนี้นะครับ อ่า นะครับ โอเค ประเด็นที่สามนะครับ วิตามินนะครับ วิตามินนะครับสำหรับ อ่า ช่วยให้ร่างกายเขาแข็งแรงนะครับ พวกวิตามินอาหารเสริมนะครับ ให้น้องหนูนะครับ ป้องกันโรคภัยไข้เจ็บนะครับผม พวกวิตามินอ่าสำหรับพวก เป็ดไก่นั่นแหละครับ ใช้ได้เหมือนกันนะครับ วิตามินสำคัญที่สุดนะครับ ก็ให้หนูน้องหนูเขาสุขภาพดีนะครับ แข็งแรงโตไวอย่างนี้นะครับ นี่ อ่า นะครับ แบบนี้นะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับ ให้ท่านผู้ชมนะครับ พี่น้องที่เลี้ยงหนูทุกท่านได้ อ่า ไปปรับใช้เอานะครับผม ประเด็นสำคัญก็คืออาหารนะครับ อาหารแล้วก็บ่อนะครับ บ่อต้องสะอาดนะครับ บ่อต้องสะอาดนะครับ สิ่งแวดล้อมสำคัญที่สุดครับ ถ้าบ่อสกปรกนะครับ ในบ่อเขาก็จะมีแก๊สมีอะไรนะครับ มีแก๊ส เขาก็จะ ไม่ นี่ครับ บ่อต้องสะอาดแบบนี้นะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ จะเอ๊ะนี่ครับ อันนี้หนูจะเข้าสามเดือนแล้วนะครับ ดูครับ อันนี้เพิ่งให้เพิ่งทำความสะอาดแค่วันสองวันนะครับ ต้องทำอีกแล้วครับ เพราะว่า หนูเขาอยู่เยอะนะครับ อยู่เยอะนะครับ ก็ต้องทำบ่อยๆนะครับ อ่า นะครับ วันนี้อากาศก็ร้อนพอสมควรนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้นะครับ เป็นคลิปสั้นๆนะครับผม อ่า สำหรับ หนูพุกใหญ่อุดรนะ ขอตัวลาไปเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ